สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับพบกันตอนนี้ครับเป็นตอน อี พี สอง ของ Mobile Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานที่เคลื่อนที่ได้แบบที่โมเดลที่ดีที่สุดในโลกครับท่านได้พบกับตอนที่หนึ่งไปแล้วครับกับข้อดีที่มีมาในชุดนี้ครับเยอะแยะมากมายเหลือเกินครับเดี๋ยวเราลองมา test ใช้งานจริงกันเลยครับชุดนี้ครับนอกจากเราจะมีชุดปั๊มกรองเครื่องเกลือที่คุณภาพดีแล้วครับเรายังมีชุดทำความสะอาดครับสายดูดตะกอนนะครับล้อดูดตะกอนเฮเวิร์ดนะครับทั้งชุดแล้วก็กระชอนรวมไปถึงแปรงครับเป็นเฮเวิร์ดทั้งชุดนะครับรวมมาด้วยพร้อมทั้งด้ามดูดตะกอนครับเรามาดูอุปกรณ์ทั้งหมดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มจากตู้ control ครับเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ control ของเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือครับ Pentair iChlor Power Center ครับอยู่ตรงนี้ครับทั้งหมดวางอยู่บนรถเข็นสแตนเลสครับเราข้ามมาดูปั๊มที่คุณภาพดีมากครับ Pentair Super Four ครับที่เลือกใช้ในชุดนี้สองแรงม้าเป็นปั๊มที่รับประกันยาวนานถึงสามปีครับหนึ่งเดียวในโลกครับที่กล้ารับประกันถึงสามปี Made in Europe ครับ Made in Italy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ Pentair iChlor เป็นรุ่นที่ใช้งานได้ดีมากที่สุดครับใช้งานง่ายมากที่สุดแต่รับประกันมากที่สุดถึงสองปีครับถังกรอง cartridge filter ครับใยสังเคราะห์จาก Pentair ครับ Pentair พี แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบครับ พี แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ flow rate ประมาณยี่สิบห้าคิวต่อชั่วโมงครับเวลาที่เราจะเปิดล้างทำความสะอาดครับไม่ต้อง backwash ครับเปิดที่นะครับเป็นลูกศรตัวนี้ครับ push แล้วก็คลาย union ครับแล้วก็ถอดไส้กรองออกไปล้างครับง่ายๆก่อนที่เราจะ run ระบบครับเราต้องเติมเกลือเข้ามาในสระว่ายน้ำก่อนนะครับเป็นเกลือ refined salt ครับเป็นเกลือที่บริสุทธิ์นะครับเป็นเกลือที่สะอาดแล้วเท่านั้นครับถึงจะสามารถบำบัดน้ำได้ดีครับปริมาณเกลือที่ต้องการครับเครื่องรุ่นนี้ครับ สามพัน ถึง สามพันหกร้อย พี พี เอ็ม นะครับค่าที่พอดีพอดีที่เครื่องต้องการก็คือ สามพันสี่ร้อย พี พี เอ็ม ก็ประมาณนะครับ สามจุดห้า กิโลนะครับของเกลือต่อน้ำในสระหนึ่งคิวครับประมาณนี้ครับถ้าสระห้าสิบคิวก็เอา สามจุดห้า คูณ ห้าสิบ นะครับก็จะได้ปริมาณเกลือที่พอเหมาะ ในการเติมในครั้งแรกครับเดี๋ยวเรามาเติมเกลือกันเลยครับเราสามารถเติมเกลือลงไปในสระได้เลยนะครับกระจายกระจายไปทั่วสระนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเราจะทำการรันระบบกันเลยนะครับเราจะรันระบบก่อนนะครับเป็นระบบฆ่าเชื้อโรคเป็นระบบกรองนะครับเป็นเสมือนนะครับห้องเครื่องเคลื่อนที่ครับใช้ในการกรองฆ่าเชื้อโรคปกติเราจะยังไม่ทำความสะอาดนะครับยังไม่ดูดตะกอนครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยก่อนที่เราจะ test ระบบนะครับทุกครั้งต้องเติมปั๊มให้เต็มตะกร้าหน้าปั๊มนะครับในชุดนี้ออกแบบมานะครับทางด้านดูดมี check valve นะครับทำหน้าที่แทน foot valve นะครับแล้วก็มีตัว vacuum fitting ครับเป็นท่อดูดแล้วก็เป็นท่อดูดตะกอนในตัวเดียวกันเลยนะครับขึ้นมาตามนี้ครับเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามา run ระบบกันเลยครับเตรียมทุกอย่างพร้อมนะครับไล่ขัน union ทุกอย่างให้พร้อมครับขันให้แน่นครับเรามาลองเปิดระบบ run manual กันก่อนครับมีไฟ supply เข้ามาแล้วครับก็จะมีตัว แอล อี ดี สีแดงติดแบบนี้ครับที่หน้าตู้มี manual นะครับ off auto นะครับเราจะเปิดที่ manual ก่อนครับถ้าในโหมด manual นะครับเครื่องเกลือยังไม่ทำงานนะครับเราจะลองเรียกปั๊มก่อนนะครับ ปั๊มเรียกน้ำได้เร็วมากครับพอเปิด manual เสร็จเรียบร้อยครับทำการตรวจเช็คว่ามีรอยรั่วต่างๆไหมนะครับ เครื่องทำงานได้ปกติครับ จากนั้นเราจะมาเปิดที่ auto กันครับ ตำแหน่งที่ตรงกลางนะครับ เลขศูนย์นี้คือ off นะครับ หยุดระบบทั้งหมด ก่อนที่เราจะเปิด auto เรามาดูการตั้งเวลานิดนึงครับ ในโหมด auto จะทำงานนะครับ ตามนาฬิกาที่เราตั้งนะครับ ถ้าดันเข้าไปแบบนี้ก็คือทำงานนะครับ ถ้าผลักออกก็คือหยุด เบื้องต้นผมจะผลักออกทั้งหมดก่อนนะครับ ถ้าเราผลักเข็มนะครับ ข้างนอกออกก็จะ ไม่ทำงานนะครับ ผมจะให้ทำงานแปดโมงถึงเที่ยงนะครับ ก็ดันเข้าไปครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แปดโมงถึงเที่ยงก็จะตั้งแบบนี้ครับ และทำงานอีกช่วงครับ สิบสี่ถึงสิบแปด ครับ ก็ดันเข็มเข้ามาครับ กับ สิบสี่ถึงสิบแปด เป็นว่าเราเครื่องเราครับทำงานสองช่วงครับ แปดโมงถึงเที่ยง แล้วก็ สิบสี่นาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะครับ ถ้าเปิด auto จะทำงานเฉพาะช่วงนี้ครับ ถ้าเปิด manual ทำงานเลย ก่อนที่เราจะปรับใช้งานจริงครับ อย่าลืมตั้งเวลาจริงก่อน ตั้งเวลาจริงครับ เข็มลูกศรสีดำตรงนี้ครับ ตรงตำแหน่งไหนคือเวลานั้นครับ ตอนนี้เวลานะครับ สิบห้านาฬิกาครับ ก็หมุนนะครับให้ลูกศรไปอยู่ที่เวลา สิบห้านาฬิกาครับ ลูกศรสีดำอยู่ที่หมายเลข สิบห้า ครับ ก็เวลาตรงครับ สิบห้านาฬิกาครับ เดี๋ยวเรามาลองทำงานกันเลยนะครับ สิบห้านาฬิกาก็อยู่ในช่วงค่าเวลาที่สองที่นะครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่ครับ สิบสี่ถึงสิบแปด นะครับ ถ้าเราเปิด auto เครื่องจะทำงานเลยนะครับ โหมด auto แบบนี้ครับ ปั๊มทำงานเครื่องเกลือทำงานครับ เราสังเกตได้ว่าปั๊มทำงานนิ่งมากครับ เราสามารถเปิดฝาได้ที่ตรงนี้ครับ กรณีที่ run เครื่องใหม่ๆครับ ตัวนะครับ salt level ครับ ว่า good นะครับ หรือ low ตอนแรกจะกระพริบเขียวแดงแบบนี้ครับ ถ้าเกลือปกตินะครับ ก็ติดเขียวค้างนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ในเรื่องของ flow ว่ามีน้ำไหลผ่านเซลล์ไหมครับ flow สถานะ flow status ตัวนี้ครับ มีน้ำไหลผ่านครับ ปกติเครื่องทำงานครับ ตอนนี้นะครับ สั่งให้ทำงานแบบ การผลิตแบบไม่สูงครับ ต่ำ การผลิตนะครับ สั่งงานได้นะครับ เพิ่มลดที่ตรงนี้ครับ ถ้าเรากดที่ปุ่ม more นะครับ ก็จะเป็นนะครับ medium แล้วก็ high นะครับ นะครับถ้าติดสามดวงก็คือทำงาน maximum เลยครับ ถ้าดูว่าน้ำในสระสะอาดดีก็กดลงมาครับ อ่า medium ก็ได้ครับ ทุกตัวเขียวหมดครับ นี่คือสภาวะปกตินะครับ แต่ว่าอ่ายังรอตัวนะครับ salt level อยู่นะครับ ว่าปกติแล้วหรือยังนะครับ ข้อดีของเครื่องเกลือรุ่นนี้ครับ ถึงแม้ว่า เกลือนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่สีเขียวแบบนี้ครับ ยังสามารถทำงานปกติครับ แต่กำลังการผลิตก็ลดลงตามปริมาณเกลือที่ เป็นสารตั้งต้นนะครับ ตอนนี้เริ่มกระพริบที่เขียวนะครับ ตัวสีแดงหายไปครับ ถ้ากระพริบนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าค่าเกลือนะครับ เกินนะครับ เกลือเกินมาตรฐานนะครับ เกิน สี่พันห้าร้อย ไปนะครับ ก็จะกระพริบเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ ถ้าเกลืออยู่ในช่วงมาตรฐานนะครับ สามพัน ถึง สามพันหกร้อย จะติดสีเขียวค้างปกตินะครับ ถ้าเติมเกลือเกินแบบนี้ก็ เอาน้ำบางส่วนออกครับ เครื่องก็จะติดเป็นสีเขียวปกติครับ ถึงแม้ว่าเกลือสูงครับ เครื่องก็ยังทำงานนะครับผลิต เอาน้ำเกลือมาแปลงเป็นคลอรีนครับ นี่คือความสุดยอดของนะครับ Mobile Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานที่ดีมากที่สุดในโลกครับ ดีมากที่สุดครับที่ปั๊ม Pentair ตัวนี้ครับ รับประกันถึง สาม ปี flow rate ดีเสียงเงียบครับ เครื่องเกลือนะครับใช้งานง่ายนะครับ ดูแลบำรุงรักษาง่าย รับประกันยาวนานถึง สอง ปี ถังกรอง cartridge filter ครับกรองใสสะอาดนะครับ น้ำหนักเบาเคลื่อนที่ได้ง่ายครับ ถ้าเราต้องการให้ทำงานในโหมดการกรองปกติครับบำบัดน้ำไปเรื่อยๆทำทุกวันนะครับ ก็เข็นรถเข็น Mobile Complete Set ตัวนี้ครับเข้ามาที่ข้างสระแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดระบบเสียบปลั๊กง่ายๆแบบนี้ครับ ก็สามารถบำบัดน้ำได้ ถ้าเกลือต่ำก็เติมเกลือเข้าไปในสระว่ายน้ำครับ วิธีการดูดตะกอนกันนะครับ เราจะปิดระบบก่อน อ่ามาที่ off ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรานะครับประกอบตัวล้อดูดตะกอนแล้วก็ด้ามดูดแล้วก็สายดูดครับ เสียบนะครับ สายดูดตะกอนไปที่ล้อดูดตะกอนแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ล็อกด้ามดูดให้เดือยล็อกนะครับโผล่แบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ดึงตัว vacuum fitting ที่อยู่นะครับ ทางด้านวาล์วดูดครับ สวมแบบนี้ครับ แล้วก็ดันเข้าไปอีกครับ ดันเข้าไปให้แน่นครับ จากนั้นเราก็ให้ตัว vacuum ตัวนี้ครับอยู่ในใต้น้ำครับ ลมจะได้ไม่เข้าครับนะครับ ให้อยู่ในน้ำแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาล้อดูดตะกอนครับลงในน้ำครับ ในระหว่างนี้ครับที่เราเอาสายดูดตะกอนลงครับ มันก็จะมีตัวอากาศ ถ้าเราจะช่วยให้นะครับ สายดูดตะกอนนะครับ มีน้ำเต็มเราต้องกรอกน้ำกรอกน้ำที่สายดูดตะกอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราถอดที่ปลายตัวนั้นอีกรอบครับ กรอกน้ำให้เต็มสายดูดนะครับ พอเริ่มเต็มครับก็เสียบเข้าไปใหม่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ run ระบบแล้วก็ดูดตะกอนไปด้วยเลยครับ ด้ามที่ให้ไปด้วยสามารถสไลด์ได้นะครับ ถอดนะครับ กรณีดูดตะกอนแบบนี้ครับ เราจะเปิดที่ manual หรือ auto ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดที่กรณีที่เราไม่ต้องการเปิดระบบเกลือนะครับ ก็ปรับไปที่ manual ครับ ถ้าเราต้องการให้ระบบเกลือทำงานไปด้วยระหว่างดูดตะกอนก็ นะครับ ก็ไปที่ auto ครับ ตะกอนต่างๆจะไปติดอยู่ที่ถังกรองนะครับ ก็ดูดทำความสะอาดครับ เศษขยะใบไม้กิ่งไม้ต่างๆ ที่ตกอยู่ที่พื้นนะครับ ก็สามารถดูดเข้าไปติดที่ถังกรองได้ เป็นทั้งเครื่องบำบัดครับระบบเกลือ เป็นทั้งชุด mobile cleaning ไปในตัวครับ นี่คือความสุดยอดของตรงนี้ครับ พื้นผิวตรงไหนที่ไม่สะอาดครับ เราสามารถถูล้อดูดตะกอนนะครับไปได้นะครับ ทั่วถึงเลยนะครับ เสร็จสรรพในชุดเดียวเลยนะครับ มีเครื่อง Mobile Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานระบบเกลือครับ ระบบบำบัดสระว่ายน้ำแบบเคลื่อนที่ครับ ไม่ต้องเดินท่อในสระว่ายน้ำที่จะสร้างใหม่ครับ ไม่อยากเดินท่อก็ใช้ระบบนี้ได้ ที่เป็นบ่อปลาอยู่แล้ว ไม่อยากรื้อระบบโครงสร้างใหม่ ไม่ต้องการเดินท่อใหม่ ชุดนี้ก็เหมาะครับ รวมไปถึงครับมีระบบอยู่แล้วครับสระขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าออกแบบปั๊มกรองไว้ในตอนแรกคำนวณการผลิตอัตราการสูบไม่เพียงพอครับทำให้น้ำไม่ใสสะอาดดีก็เพิ่มเติมชุดนี้เข้าไปได้ นี่คือชุดปั๊มกรองเครื่องเกลือระบบเกลือ Mobile Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานที่ดีที่สุดในโลก ต้องการงานคุณภาพแบบอย่างนี้ครับ มีที่เดียวในโลกครับ Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานที่เคลื่อนที่ได้ จะเข็นไปไว้มุมไหนของสระว่ายน้ำก็ได้ สามารถทำงานได้แบบง่ายๆครับ ไม่จุกจิกซับซ้อนครับ สามารถดูดตะกอนได้เองครับสำหรับวันนี้ครับผมวิชาต้องจากลาไปก่อนครับ พร้อมกับชุด Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานนะครับ ที่เป็นแบบเคลื่อนที่ได้ที่ดีมากที่สุดในโลกครับปั๊มรับประกัน สาม ปีเครื่องเกลือรับประกัน สอง ปี ถังกรอง cartridge ครับรับประกัน สอง ปี สนใจเครื่องนี้ครับอย่าลืมติดต่อฝ่ายขายวินวินบูครับขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ